สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการ routing ให้ภาษาไทยออกทั้งสอง pair ก็คือปกตินะก็คืออาของเราเนี่ย pair หนึ่งมันจะเป็นภาษาไทย pair สองจะเป็นภาษาอังกฤษ จริง ๆ มันจะตีคู่กันกับ bus ซึ่งเราทำ bus หนึ่ง สองเนี่ยเป็นภาษาไทยสเตอริโอส่วน bus สาม สี่เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษสเตอริโอดังนั้นมันมีความสัมพันธ์กับกันที่ว่า bus หนึ่ง สองเนี่ยมันจะผูกกับ เอส ดี ไอ output ก็คือที่เราส่งออกไปก็คือเป็น pair หนึ่งครับผมส่วน bus สาม สี่เนี้ก็คือมันจะผูกกันกับ pair สองก็คือภาษาอังกฤษอ่ะวิธีการทำอ่า routing ก็คือให้เรามาที่ routing ตรงนี้ครับผมกดมาที่ routing ปั๊บก่อนอื่นเราโหลด mixer ทำอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วเรากดมาที่ routing ถ้าตัวเล็กมันอาจจะอยู่ที่มุมขวามือตรงนี้ แต่ถ้าตัวใหญ่มันน่าจะอยู่ตรงที่ซ้ายมือให้มองคำว่า routing เสร็จแล้วให้กดลูกศรซ้ายมือก็คือปุ่มนี้นะครับ กดกดซ้ายมือกดเลื่อนไปเรื่อยๆ มันจะไปทีละ step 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 แบบนี้ ให้จนไปเจออ่า output ครับผม แต่จริงๆ ถ้าเป็นตัวตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่ามันอาจจะอยู่ที่ step ที่ สอง แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ console mixer มันอาจจะอยู่ที่ step ที่